เออ เอออืม A B C เออครั้งหนึ่งนั้นผมเคยคิดว่าผม อยากลองเป็น Vtuber สักครั้งหนึ่ง แต่อย่างที่ทุกคนทราบอะ ผมนี่ค่อนข้างไม่ปกติเท่าไหร่ ดูจากสายตา เป็นคนที่ เอ่อทำงานบ้างไม่ทำงานบ้าง <laughs> ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ทำงานเท่าไหร่ในฐานะ เอ่อ <coughs> ในฐานะอะไรนะ เอ้ยเราควรเรียกตัวเองว่าอะไร เอ่อ อืม ตัวละครสมมุติงั้นเหรอ อืม เป็นไปได้นะว่า ผมเนี่ย จะ เลิก อืม จะเลิกเป็นคนแบบนี้แล้ว <laughs> คิดว่าอะไรกันงั้นเหรอ